7 8สุดท้ายครับ ค่อยๆย่ำลงมามา 4 3 2ค่อยๆยืด ก้าวขึ้นหน้าถอยหลังก้าวหน้า ถอยหน้าถอย แยกขาขึ้นมา แยกขาหน้าไปไปไป เฮ้เฮ้5 6 7 8 4 3 2แล้วใส่แขนมาครับ เฮ้ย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 อ่ะอ่ะอ่ะ อีกนิดนึง สุดท้ายแล้วป่ะแขนบน ครับอีกหน่อยหนึ่งครับ พอแล้วย่ำไว้ ย่ำไว้4 3 2ค่อยๆมาบิดเอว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 มาแล้วบิดเอวมา เฮ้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 1 2 3 5 6 7อีกนิดหนึ่งครับ ใส่แขนมาด้วย5 6มือสอง มือสองเฮ้ย มือสองเยี่ยม เอามาอีก มา1 2 3 4อย่าไว้ไปครับ ค่อยๆยืด4 3 2สุดลมหายใจเข้าลึกๆยืดขึ้นมา อ่ะ ขอเพลงนี้ เฮ้ย <laughs> ยืดมา ยืดไว้
โยกซ้าย
ยกซ้ายยกขวา เดินสี่ ยก1 2 3 8 1 2 3ยก ยืดอกแล้วยืดอกมา เฮ้ยยืดอกก่อนยืดอกก่อนยืดอก แล้ว ก้มต่ำก้มต่ำด้วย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 
ก้มต่ำสิจ๊ะก้มต่ำกว่านี้
เฮ้ย โยก อีกหนึ่ง เฮ้ย ยืด มา หน้า หน้า โย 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 แตะไว้นะ เฮ้ย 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 ด้านข้าง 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 หน้า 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 เฮ้ย อีกนิดหนึ่งครับ มา ยกเข่า นี่ ชะ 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 เฮ้ย เข่าไว้ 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 อีกนิดหนึ่ง เข่าไว้ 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 เอวมา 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 เฮ้ย ยืดอกนะ ยืดอก ยืดอกอีก ยืดอกอีก ยืดอก แล้วก้มต่ำ ก้มต่ำ ก้มต่ำลงอีก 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 เฮ้ย มา แตะไว้จ้ะ อีกนิด เฮ้ย ชะ เย้